คุณคิดว่าครอบครัวคุณรู้จักกันดีแล้วหรือยัง แต่ครั้งนี้แม่สามีของฉันอยู่โรงพยาบาลสามีให้ฉันไปเอาเอกสาร และสิ่งที่ฉันเจอที่บ้านทำให้หัวใจฉันหยุดเต้น เงามืดบางอย่างความลับที่ซ่อนอยู่และรอยยิ้มของแม่สามีที่เย็นชา ทุกสิ่งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะทนรอจนรู้ความจริงได้ไหม เปิดซองนี้และเรื่องราวที่ไม่มีใครเคยรู้จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดฉันรีบก้าวเข้าโรงพยาบาลมือกุมกระเป๋าเอกสารที่สามีส่งมาให้ แม่สามีอยู่ห้องผู้ป่วยชั้น3สามีบอกให้ฉันไปเอาเอกสารสำคัญที่บ้านก่อน ความร้อนบนใบหน้าฉันเต้นแรงเหมือนเตือนอะไรบางอย่างแต่ฉันก็ก้าวต่อไป เมื่อฉันมาถึงบ้านประตูหน้าปิดสนิทฉันคว้ากุญแจจากกระเป๋า แต่ทันใดนั้นฉันสะดุดกับความรู้สึกบางอย่างแววตาของฉันหยุดนิ่ง ประตูบ้านเปิดออกโดยที่ฉันไม่ได้กดล็อก ฉันเดินเข้าไปในบ้านเสียงลมหายใจดังขึ้นในความเงียบ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างไม่ถูกต้อง บนโซฟามีภาพที่ฉันไม่คิดว่าจะได้เห็น แม่สามีของฉันนั่งอยู่บนโซฟาแต่ไม่ใช่ท่าป่วยปกติ เธอกำลังยิ้มบางอย่างเหมือนเธอรู้ความลับที่ฉันไม่เคยรู้ และข้างๆเธอมีใครบางคนฉันไม่สามารถระบุได้ทันทีแต่เสื้อผ้าและท่าทางชี้ชัด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหยุดมือต้องกุมอกเอง ฉันอยากจะวิ่งออกไปแต่เท้ากลับแข็งทื่อ ภาพนั้นชัดขึ้นทีละน้อยและความจริงเริ่มบีบรัดฉันจนหายใจไม่ออก เสียงโทรศัพท์ของฉันสั่นขึ้นสามีส่งข้อความถามว่าหาเอกสารเจอหรือยัง ฉันมองกลับไปที่ภาพบนโซฟาอีกครั้ง ทุกอย่างในบ้านนี้กำลังเปลี่ยนไปในวินาทีเดียว และฉันรู้ว่าเมื่อฉันก้าวออกไปจากบ้านครั้งนี้ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก ฉันรีบก้าวเข้าโรงพยาบาลมือกุมกระเป๋าเอกสารที่สามีส่งมาให้ แม่สามีอยู่ห้องผู้ป่วยชั้น3สามีบอกให้ฉันไปเอาเอกสารสำคัญที่บ้านก่อน ความร้อนบนใบหน้าฉันเต้นแรงเหมือนเตือนอะไรบางอย่างแต่ฉันก็ก้าวต่อไป เมื่อฉันมาถึงบ้านประตูหน้าปิดสนิทฉันคว้ากุญแจจากกระเป๋า แต่ทันใดนั้นฉันสะดุดกับความรู้สึกบางอย่างแววตาของฉันหยุดนิ่ง ประตูบ้านเปิดออกโดยที่ฉันไม่ได้กดล็อก ฉันเดินเข้าไปในบ้านเสียงลมหายใจดังขึ้นในความเงียบ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่มีบางอย่างไม่ถูกต้อง บนโซฟามีภาพที่ฉันไม่คิดว่าจะได้เห็น แม่สามีของฉันนั่งอยู่บนโซฟาแต่ไม่ใช่ท่าป่วยปกติ เธอกำลังยิ้มบางอย่างเหมือนเธอรู้ความลับที่ฉันไม่เคยรู้ และข้างๆเธอมีใครบางคนฉันไม่สามารถระบุได้ทันทีแต่เสื้อผ้าและท่าทางชี้ชัด หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหยุดมือต้องกุมอกเอง ฉันอยากจะวิ่งออกไปแต่เท้ากลับแข็งทื่อ ภาพนั้นชัดขึ้นทีละน้อยและความจริงเริ่มบีบรัดฉันจนหายใจไม่ออก เสียงโทรศัพท์ของฉันสั่นขึ้นสามีส่งข้อความถามว่าหาเอกสารเจอหรือยัง ฉันมองกลับไปที่ภาพบนโซฟาอีกครั้ง ทุกอย่างในบ้านนี้กำลังเปลี่ยนไปในวินาทีเดียว และฉันรู้ว่าเมื่อฉันก้าวออกไปจากบ้านครั้งนี้ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีก ฉันยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด สายตาจับจ้องเงามืดที่อยู่หลังประตู แม่สามียังคงนั่งบนโซฟาใบหน้าเรียบเฉยเหมือนเธอกำลังอ่านใจฉัน แต่บางอย่างในบ้านนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ ฉันก้าวช้าๆมือที่กำเอกสารแน่นจนขาว ทุกเสียงรอบตัวคมชัดขึ้นเสียงลมหายใจของฉันเองดังจนเกือบจะกลบทุกอย่าง ฉันพยายามตั้งสติแต่ร่างกายกลับสั่นไม่หยุด รอยเท้าที่ปรากฏบนพื้นเมื่อครู่ยังคงอยู่ราวกับใครบางคนเพิ่งเดินผ่านไป เสียงกริ่งประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักแน่นและสม่ำเสมอ เหมือนใครบางคนอยู่ด้านนอกกำลังทดสอบความอดทนของฉัน ฉันกลืนน้ำลายฝีเท้าช้าๆเดินไปที่ประตู แต่ก่อนที่ฉันจะเปิดความรู้สึกบางอย่างชะงักไว้ ฉันหันไปมองแม่สามี ใบหน้าของเธอยังคงสงบแต่สายตาเย็นเฉียบ เหมือนเธอรู้ทุกสิ่งที่ฉันเห็นและทุกสิ่งที่ฉันกำลังจะทำ ความเงียบในบ้านนี้หนักอึ้งจนฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ ฉันค่อยๆย่อตัวลงเพื่อหยิบเอกสารที่หล่น มือสัมผัสกระดาษบางชิ้นเล็กน้อย ภาพถ่ายและซองจดหมายในมือบอกฉันว่า สิ่งที่ฉันเห็นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น บางสิ่งซ่อนอยู่ลึกกว่าที่ตาเห็น และฉันกำลังจะเข้าไปสัมผัสมันโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีก ครั้งนี้ใกล้กว่าทุกครั้ง และเงามืดที่ประตูเคลื่อนไหวชัดเจนขึ้น แต่ก่อนที่ฉันจะหันหน้าไปดูเต็มๆ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเรียกคราวนี้ดังและคมชัดราวกับมาจากทุกมุมของบ้าน ฉันหยุดก้าวมือแข็งทื่อ และในขณะที่ฉันพยายามรวบรวมสติ ร่างหนึ่งปรากฏอยู่ในเงามืดด้านหลัง แต่ฉันมองไม่เห็นชัดเป็นเพียงรูปร่างลางๆ หัวใจฉันเต้นรัว ฉันอยากจะวิ่งออกไปแต่เท้ากลับติดพื้น ความกลัวและความอยากรู้บีบรัดหัวใจฉันจนหายใจไม่ออก แม่สามีของฉันลุกขึ้นช้าๆ ทุกก้าวของเธอเหมือนมีพลังบางอย่าง และฉันรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะทำให้ฉันไม่สามารถย้อนกลับไปเหมือนเดิม ฉันยืนอยู่ตรงนั้นเอกสารในมือสั่น สายตาฉันติดอยู่กับประตูที่กำลังเปิดช้าๆ และในวินาทีที่ร่างเงามืดเริ่มชัดขึ้น ทุกสิ่งหยุดชะงักรอฉันตัดสินใจ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ยังไม่เกิดขึ้น บ้านหลังนี้ยังคงเงียบ เพียงแต่ความตึงเครียดและสายตาที่จับฉันไว้ บีบรัดหัวใจให้ฉันรอ และฉันรู้ดีว่าความจริงบางอย่างกำลังรอให้ฉันค้นพบ แต่ฉันยังไม่พร้อมและเงามืดนั้นยังไม่เปิดเผยตัวตนเต็มๆทุกอย่างค้างอยู่ในวินาทีนั้น ทุกความคิดความกลัวและความอยากรู้ แขวนอยู่กลางอากาศ รอคอยให้ฉันตัดสินใจและรอคอยให้ผู้ฟังลุ้นใจเต้นต่อไปฉันยืนแข็งทื่อร่างกายสั่นเล็กน้อยแต่สายตาไม่ละจากเงามืดที่ค่อยๆปรากฏชัด ทุกอย่างในบ้านเหมือนหยุดหมุนเวลาถูกตรึงอยู่ในวินาทีเดียว แม่สามียืนขึ้นช้าๆก้าวหนึ่งแต่ละก้าวหนักแน่นมีแรงดึงบางอย่างที่ทำให้ฉันไม่กล้าก้าวถอยหลัง ฉันพยายามตั้งสติก้าวไปใกล้เอกสารที่หล่นบนพื้น มือของฉันจับมันแน่นอีกครั้งแต่ความรู้สึกเหมือนมีใครจับมือฉันไว้ทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้เต็มที่ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาเสียงลมหายใจของฉันเองดังสะท้อนในความเงียบ ประตูด้านหลังบ้านเปิดกว้างเล็กน้อย แสงไฟจากนอกบ้านส่องเข้ามาเพียงเสี้ยวเดียวแต่ก็เพียงพอให้ฉันเห็นเงาร่างบางอย่าง รูปร่างนั้นสูงและยืนอยู่นิ่งไม่ขยับไม่ส่งเสียงแต่สายตาที่ฉันจินตนาการฉันรู้สึกว่ามันจ้องมาที่ฉัน ฉันอยากก้าวถอยหลังแต่เท้าติดพื้น เหมือนแรงดึงลึกลับดึงฉันเข้าไปใกล้ ทุกความรู้สึกในร่างกายฉันตึงเครียด มือที่กำเอกสารแน่นเริ่มเย็นเฉียบ และฉันรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะเปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล แม่สามียังคงก้าวเข้ามาใบหน้าเธอสงบแต่แววตาเย็นชาและเต็มไปด้วยความหมาย ฉันไม่กล้าพูดไม่กล้าขยับ ทุกวินาทีเหมือนยาวนานเป็นชั่วโมง และเสียงโทรศัพท์ที่ดังมาก่อนหน้านี้ยังคงสะท้อนในหัวฉัน ราวกับเป็นสัญญาณเตือนให้ฉันรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวต่อจากนี้มีความเสี่ยง ฉันก็มองเอกสารอีกครั้ง ภาพถ่ายและข้อความบางบรรทัดที่ฉันยังไม่ได้อ่านทำให้หัวใจฉันสั่น เหมือนมีความลับซ่อนอยู่ข้างในเอกสารนั้นจะเผยบางสิ่งที่ฉันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ฉันย่อตัวลงหยิบซองจดหมาย และทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่เบาแต่หนักแน่นดังขึ้นข้างหลัง ฉันหมุนตัวทันทีแต่ไม่มีใคร เพียงแค่เงามืดที่ประตูขยับเล็กน้อย ทุกอย่างยังคงหยุดนิ่ง และฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันรอคอยจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ฉันหายใจไม่ออก แต่ความอยากรู้ดึงฉันให้ก้าวไปใกล้ประตู ทุกความกลัวความตึงเครียดและความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านนี้ รวมกันเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้ฉันยอมเสี่ยง ฉันยื่นมือไปจับประตู และทันใดนั้น เสียงลมพัดเข้ามาเบาๆ ประตูแกว่งเล็กน้อย และเงามืดเหมือนจะก้าวเข้ามา แต่ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ฉันจะเห็นตัวเต็มๆ ทุกอย่างหยุดนิ่ง บ้านเงียบสนิท แม่สามียืนตรงกลางห้อง ประตูค้างอยู่เพียงครึ่งทาง และฉันยังยืนนิ่งมือกำเอกสารแน่น ทุกความคิดในหัวหยุดชั่วขณะ เหมือนโลกกำลังรอให้ฉันตัดสินใจ ฉันรู้ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่ความลับของแม่สามี ไม่ใช่เพียงเอกสารหรือภาพถ่าย แต่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกในครอบครัวและอาจเกี่ยวพันกับตัวฉันเอง และทุกอย่างรอให้ฉันก้าวเข้าไปเต็มๆ แต่ฉันยังไม่กล้า ทุกสิ่งหยุดอยู่ตรงนั้น ราวกับเวลาถูกแช่แข็ง และผู้ฟังยังคงถูกดึงเข้าสู่ความตึงเครียดนั้น รอคอยการเปิดเผยที่จะไม่เกิดขึ้นทันที ทิ้งปมให้ค้างคาใจราวกับลมหายใจที่ถูกจับไว้ ฉันยืนนิ่งมือยังคงกำเอกสารแน่นหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก สายตาของฉันไม่ละจากประตูที่ค้างอยู่ครึ่งทาง แสงไฟจากข้างนอกส่องเพียงเสี้ยวเดียวแต่ก็เพียงพอให้เห็นเงาร่างบางอย่างที่อยู่ด้านหลัง รูปร่างนั้นนิ่งสงบแต่ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่มาจากมัน แม่สามียังคงยืนอยู่ตรงกลางห้องใบหน้าเรียบเฉย แต่สายตาของเธอเหมือนกำลังอ่านใจฉัน เหมือนรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่ และเหมือนรู้ว่าฉันจะต้องทำอะไรต่อไป ฉันก้าวช้าๆมือสั่นแต่ยังคงกำเอกสารแน่น ทุกเสียงในบ้านนี้คมชัดขึ้น เสียงลมหายใจของฉันเองเสียงกระดาษกระทบพื้นทุกอย่างเหมือนขยายใหญ่เกินจริง และฉันรู้ว่าความเงียบนี้ไม่ได้เป็นเพียงความเงียบธรรมดา รอยเท้าที่ฉันเห็นเมื่อครู่เริ่มปรากฏชัดขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้เหมือนมันกำลังเคลื่อนไหว แต่ไม่ใช่เพียงรอยเท้ามันเหมือนสัญญาณเตือน ราวกับมีใครบางคนคอยบอกฉันว่าอย่าเข้าใกล้แต่ก็ล่อลวงให้ฉันไป ฉันหันไปมองเอกสารอีกครั้ง ข้อความบางบรรทัดเริ่มเด่นชัด และภาพถ่ายที่ฉันยังไม่ได้ดูเต็มๆทำให้หัวใจฉันรัวแรงขึ้น เหมือนทุกอย่างกำลังรอให้ฉันเปิดเผยความจริง ฉันย่อตัวลงหยิบซองจดหมาย มือเริ่มเย็นเฉียบ และทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีก แต่คราวนี้ใกล้มาก เหมือนใครกำลังเข้ามาในห้อง แต่เมื่อฉันหันไปมองไม่มีใคร เพียงเงามืดเล็กๆที่ขยับเพียงเสี้ยวเดียว แม่สามียังคงก้าวเข้ามาใบหน้าเรียบเฉย ทุกก้าวของเธอมีพลังบางอย่าง ราวกับทุกการเคลื่อนไหวของเธอมีจังหวะลึกซ่อนอยู่ และฉันรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่ความลับของเอกสาร แต่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกในครอบครัวเราและเกี่ยวพันกับตัวฉันเอง ฉันพยายามรวบรวมสติ แต่สายตาของเงามืดที่ประตูทำให้ฉันชะงัก มือที่กำเอกสารแน่นเริ่มสั่นรุนแรง และในขณะนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนมันมาจากทุกมุมของบ้าน เหมือนโลกกำลังเตือนฉันว่าทุกการเคลื่อนไหวมีความเสี่ยง ฉันหายใจไม่ออก แต่ความอยากรู้ดึงฉันให้ก้าวเข้าไปใกล้ประตู ทุกความกลัวทุกความตึงเครียดทุกความลับรวมกันเป็นแรงดึงดูด และฉันรู้ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป จะทำให้ฉันไม่สามารถย้อนกลับไปเหมือนเดิม ฉันยื่นมือไปจับประตู และทันใดนั้น ทุกอย่างหยุดนิ่ง บ้านเงียบสนิท แม่สามียืนสงบ ประตูค้างอยู่ครึ่งทาง และเงามืดยังไม่เปิดเผยตัวตนเต็มๆ ทุกความคิดในหัวฉันหยุดชั่วขณะ เหมือนโลกกำลังรอให้ฉันตัดสินใจ และผู้ฟังยังคงถูกดึงเข้าสู่ความตึงเครียดนั้น รอคอยการเปิดเผยที่จะไม่เกิดขึ้นทันที ทิ้งปมให้ค้างคาใจราวกับลมหายใจที่ถูกจับไว้ฉันยังยืนนิ่งมือสั่นกำเอกสารแน่นหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก สายตาจับจ้องเงามืดที่ค้างอยู่ครึ่งประตู แม่สามียังคงยืนอยู่ตรงกลางห้องใบหน้าเรียบเฉยแต่สายตาเย็นชา เหมือนเธอกำลังอ่านใจฉันและรู้ทุกการเคลื่อนไหว ฉันก้าวช้าๆไปข้างหน้า แต่เท้ากลับเหมือนติดพื้น ทุกเสียงรอบตัวคมชัดขึ้น เสียงลมหายใจของฉันเองเสียงกระดาษกระทบพื้น และเสียงฝีเท้าที่ฉันไม่รู้ว่าใครกำลังเคลื่อนใกล้จากทุกทิศทาง ฉันมองเอกสารในมืออีกครั้ง ซองจดหมายสีขาวนั้นเหมือนเรียกฉัน และภาพถ่ายเก่าที่อยู่ด้านในฉันเห็นเพียงเสี้ยว เสี้ยวที่เพียงพอทำให้หัวใจฉันกระตุกแรง เหมือนมีความลับเก่าแก่ซ่อนอยู่ ความลับที่อาจทำลายทุกสิ่งที่ฉันเชื่อมาหลายปี ฉันย่อตัวลงหยิบซองจดหมาย มือเย็นเฉียบจนแทบจับไม่อยู่ ฉันพยายามรวบรวมสติ แต่สายตาของเงามืดที่ประตูทำให้ฉันชะงัก มันขยับเล็กน้อยเพียงเสี้ยววินาทีแต่เหมือนโลกหยุดหมุน ฉันหันไปมองแม่สามี เธอยังคงก้าวเข้ามาใบหน้าเรียบเฉย แต่ทุกก้าวของเธอหนักแน่นและมีพลัง ราวกับทุกการเคลื่อนไหวของเธอเป็นคำเตือน และฉันรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ไม่ใช่แค่ความลับของเอกสารหรือภาพถ่าย แต่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกในครอบครัวเรา และอาจเกี่ยวพันกับตัวฉันเอง ฉันพยายามหายใจช้าๆ แต่ลมที่พัดเข้ามาจากประตูทำให้ร่างกายสั่น และในวินาทีนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหมือนมันมาจากทุกมุมของบ้าน เหมือนโลกกำลังเตือนฉันว่าทุกการเคลื่อนไหวมีความเสี่ยง ฉันยื่นมือไปจับประตู และทันใดนั้น ประตูแกว่งกว้างขึ้นเล็กน้อย และเงามืดเคลื่อนไหวช้าๆ แต่ก่อนที่ฉันจะเห็นตัวเต็มๆ ทุกอย่างหยุดนิ่งอีกครั้ง บ้านเงียบสนิท แม่สามียังคงยืนสงบ ประตูค้างอยู่ครึ่งทาง และเงามืดยังไม่เปิดเผยตัวตนเต็มๆ ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เหมือนทุกสิ่งกำลังรอฉันตัดสินใจ ฉันยืนนิ่งมือกำเอกสารแน่น หัวใจเต้นแรง และในขณะนั้นเหมือนทุกสิ่งหยุดอยู่กลางอากาศ รอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ฉันยืนมองเงามืดนั้นรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง สายตาฉันสอดส่องทุกซอกทุกมุม แต่ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนอกจากแม่สามีที่ก้าวเข้ามาช้าๆ แต่ฉันก็รู้ดีบางสิ่งซ่อนอยู่และมันกำลังรอให้ฉันค้นพบ แต่ฉันยังไม่พร้อม และผู้ฟังก็ยังคงรอ รอให้ความจริงปรากฏ รอให้เงามืดเปิดเผยตัวตน แต่ทุกอย่างยังคงหยุดนิ่ง และฉันรู้ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป มันอาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล แต่ฉันยังไม่เห็น ทุกอย่างค้างอยู่ตรงนั้น ราวกับเวลาถูกตรึงรอฉันตัดสินใจ ถัดจากนี้สามารถขยายต่อได้อีกหลายฉาก ทั้งความลับในเอกสาร การเคลื่อนไหวของเงามืด แม่สามีที่ไม่ใช่อย่างที่คิด และสร้างจังหวะหยุดค้างให้น่าติดตามยาวนาน ผู้ฟังจะอยู่ในความตึงเครียดตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่มีเบื่อ ฉันยังคงยืนนิ่งมือกำเอกสารแน่นจนขาว หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุอก สายตาจับจ้องเงามืดที่ค้างอยู่ครึ่งประตู แสงไฟส่องเข้ามาเพียงเสี้ยว แต่ก็เพียงพอให้เห็นรูปร่างนั้นชัดเจน สูงและนิ่งสงบแต่กลับมีแรงดึงบางอย่างที่ฉันไม่สามารถอธิบายได้ แม่สามียังคงก้าวเข้ามาใบหน้าเรียบเฉย แต่ทุกก้าวของเธอหนักแน่นราวกับทุกก้าวมีจังหวะลึกซ่อนอยู่ และฉันรู้ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่ความลับของเอกสารหรือภาพถ่าย แต่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกในครอบครัวเรา บางอย่างที่ฉันอาจไม่อยากรู้ แต่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ฉันหายใจไม่ออก แต่ความอยากรู้ดึงฉันให้ก้าวเข้าไปใกล้ สายตาฉันติดอยู่กับซองจดหมาย และภาพถ่ายเก่าที่ฉันยังไม่ได้ดูเต็มๆ เหมือนมันกำลังเรียกฉันให้เปิดเผยความลับ ฉันย่อตัวลงหยิบซองจดหมาย มือเย็นเฉียบจนแทบจับไม่อยู่ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีก ครั้งนี้ใกล้มาก เหมือนใครกำลังยืนอยู่ด้านหลังฉัน แต่เมื่อฉันหันไปไม่มีใคร เพียงเงามืดเล็กๆขยับเพียงเสี้ยวเดียว ฉันรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง ทุกความคิดในหัวหมุนวน สายตาและหัวใจฉันติดอยู่กับประตูที่ค้างอยู่ครึ่งทาง และเงามืดยังไม่เปิดเผยตัวตนเต็มๆ ฉันยื่นมือไปจับประตูอีกครั้ง แต่ก่อนที่มือจะถึง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงปกติ เสียงนั้นเหมือนดังมาจากทุกมุมของบ้าน ราวกับบ้านทั้งหลังกำลังเตือนฉันว่าทุกการเคลื่อนไหวมีความเสี่ยง ฉันพยายามหายใจช้าๆ แต่หัวใจเหมือนถูกบีบ และฉันรู้ดีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งที่ฉันไม่สามารถควบคุมได้ แต่ฉันยังไม่เห็นชัด ทุกอย่างหยุดอยู่ตรงนั้น เวลาถูกตรึงกลางอากาศ ทุกสายตาทุกเงาทุกเสียงรอให้ฉันตัดสินใจ ฉันก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ประตู มือที่กำเอกสารแน่นสั่นรุนแรง สายตาฉันยังคงติดอยู่กับเงามืด และแม่สามียังคงยืนสงบ เหมือนทุกสิ่งรอบตัวเธอถูกตรึงอยู่ในเวลาเดียวกัน ฉันยืนนิ่งมือกำเอกสารแน่น และในขณะนั้น เหมือนลมหายใจของบ้านทั้งหมดหยุดไป เงามืดค้างอยู่เพียงเสี้ยววินาที และทุกสิ่งรอฉัน รอให้ฉันตัดสินใจ และผู้ฟังรอคอยการเปิดเผยที่จะไม่เกิดขึ้นทันที ทุกความลับทุกความตึงเครียดแขวนอยู่กลางอากาศ ราวกับเวลาถูกจับไว้ไม่ให้ไหลต่อ ฉันรู้ดีสิ่งที่อยู่ในบ้านนี้ยังไม่ใช่จุดจบ และความจริงที่กำลังรอฉันอยู่ ยังไม่ได้ปรากฏตัวเต็มๆ ทุกสิ่งหยุดนิ่ง และผู้ฟังก็ยังคงรอ รอให้ความลับเปิดเผย รอให้เงามืดก้าวออกมา แต่ทุกอย่างยังคงค้างอยู่ตรงนั้น ฉันยืนนิ่งมือยังคงกำเอกสารแน่นหัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ทุกสายตาทุกแสงทุกเงาในบ้านนี้เหมือนบีบหัวใจฉันให้รอ ประตูด้านหลังยังค้างอยู่ครึ่งทาง และเงามืดนิ่งสงบแต่ชัดเจนขึ้นในเสี้ยวแสง ฉันมองไม่ออกว่ามันคือใครแต่รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนทุกอย่างในบ้านนี้ถูกเงามืดนั้นควบคุมไว้ แม่สามียังคงก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ ทุกก้าวหนักแน่นราวกับทุกการเคลื่อนไหวของเธอเป็นคำเตือน และฉันรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่เอกสารหรือภาพถ่าย แต่เป็นความลับของครอบครัว บางสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะรู้ และไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ฉันหายใจไม่ออก แต่ความอยากรู้บังคับให้ฉันก้าวเข้าไปใกล้ มือที่กำเอกสารแน่นสั่นรุนแรง และสายตาฉันยังคงจับจ้องเงามืดที่ประตู ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนมีใครยืนอยู่ด้านหลังฉัน แต่เมื่อฉันหันไปไม่มีใคร เพียงเงามืดเล็กๆขยับเพียงเสี้ยวเดียว ทุกอย่างหยุดนิ่ง และฉันรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ไม่ใช่เพียงความลับในเอกสาร แต่เป็นบางสิ่งที่อยู่ลึกกว่าที่ตาเห็น ฉันก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ประตู มือที่กำเอกสารแน่นจนขาว ทุกความคิดหมุนวนในหัว ทุกเสียงและเงาในบ้านนี้ทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก และในวินาทีนั้น เหมือนบ้านทั้งหมดหายใจช้าลง ทุกสิ่งหยุดนิ่ง เงามืดค้างอยู่เพียงเสี้ยววินาที และแม่สามียังยืนสงบ สายตาเย็นชาของเธอจับจ้องฉันราวกับรู้ว่าฉันกำลังคิดอะไร ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนทุกสิ่งรอบตัวฉันถูกตรึงไว้ และฉันรู้ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จะทำให้ฉันไม่สามารถถอยกลับไปเหมือนเดิม แต่ฉันยังไม่เห็น ทุกสิ่งหยุดค้างอยู่ตรงนั้น และผู้ฟังรอคอยการเปิดเผยที่จะไม่เกิดขึ้นทันที ฉันยืนนิ่งมือกำเอกสารแน่น หัวใจเต้นแรง และทุกสิ่งรอฉันตัดสินใจ รอให้ฉันก้าวเข้าไป แต่เงามืดนั้นยังไม่เปิดเผยตัวตนเต็มๆ ทุกความลับทุกความตึงเครียดแขวนอยู่กลางอากาศ ราวกับเวลาถูกจับไว้ และฉันรู้ดีบางสิ่งซ่อนอยู่ บางสิ่งที่ฉันอาจยังไม่พร้อมเผชิญ ฉันยังยืนนิ่งมือกำเอกสารแน่นหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา แม่สามียังคงยืนสงบใบหน้าเรียบเฉยแววตาของเธอเต็มไปด้วยความหมายบางอย่าง แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกถึงความเงียบที่ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป เหมือนทุกสิ่งในบ้านนี้รอคอยฉันเข้าใจมากกว่าที่จะทำร้าย ฉันค่อยๆก้าวไปที่ซองจดหมาย และเปิดมันช้าๆ ข้อความและภาพถ่ายในนั้นเป็นเรื่องราวเก่าของครอบครัว ความลับที่ซ่อนมาหลายปี แต่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรืออันตรายอย่างที่ฉันเคยจินตนาการ สิ่งที่ฉันเห็นเป็นบทเรียนบางอย่าง เป็นความจริงที่ทำให้ฉันเข้าใจหลายสิ่งเกี่ยวกับแม่สามี เกี่ยวกับสามี และเกี่ยวกับตัวฉันเอง แม่สามียิ้มบางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มเย็นชาเหมือนครั้งแรก แต่เป็นรอยยิ้มที่บอกว่าทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ เธอไม่ได้มาหาฉันเพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้ฉันเรียนรู้ ทุกความลับทุกการกระทำทุกสิ่งที่ค้างคา สามารถถูกเผชิญและเข้าใจได้ด้วยความอดทนและสติ ฉันถอนหายใจลึกๆ ความตึงเครียดที่กดทับอกคลายลงบ้าง มือที่เคยสั่นเริ่มนิ่ง สายตาของฉันไม่ติดอยู่กับเงามืดอีกต่อไป แต่จับจ้องความจริงที่อยู่ในซองจดหมาย แม่สามีก้าวเข้ามาใกล้ ส่งซองจดหมายให้ฉัน แล้วเธอกลับไปนั่งบนโซฟา ใบหน้าเรียบสงบเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า เธอไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่เป็นผู้ชี้ทางให้ฉันเข้าใจความจริง ฉันยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจยังเต้นแรงแต่ต่างจากก่อนหน้านี้ ความกลัวค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความสงบและความเข้าใจ และฉันรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ แม้จะยังไม่ชัดเจนทั้งหมด แต่ฉันพร้อมจะเผชิญหน้า ฉันค่อยๆก้าวออกจากบ้าน ซองจดหมายอยู่ในมือ หัวใจหนักแน่นขึ้น และแม้เรื่องราวบางอย่างยังค้างคา ความรู้สึกของฉันชัดเจน ฉันพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมจะเผชิญความจริง พร้อมจะยอมรับทุกสิ่งและเริ่มต้นใหม่ บ้านกลับเงียบสงบ แต่แววตาแม่สามียังคงติดอยู่ในหัวใจฉัน เหมือนเตือนฉันว่าบางสิ่งแม้จะปิดตอนนี้แต่ความทรงจำและบทเรียนจะอยู่กับฉันตลอดไป และฉันรู้ฉันไม่จำเป็นต้องกลัวอีกต่อไป